สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะมีทั้งเสาร์มีทั้งราหูกุมลัคนะคะ อ่าก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความฮึกเหิมบ้างนะคะเพราะว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งสองดวง อ่าแต่เป็นช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้มากหน่อยด้วยนะคะเพราะเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งสองดวงกุมลักอยู่ แล้วมีดาวศุกร์เล็งนะคะดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเขาเรียกว่า เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นศุกร์เล็งไปด้วยมันก็จะมีความอึดอัดมีความเครียดความ ไม่ลงรอยไม่เข้าที่เข้าทางนะคะเกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือกับแฟนเราก็อาจจะมีส่วนได้ด้วยนะคะมีการกระทบกระทั่งกัน มีความ มึนๆตึงๆใส่กันบ้างนะคะ มันก็จะครบรสนะคะ รวมทั้งดาวเจ้าเรือนปัตตนิตก มรณะด้วยนะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ย คนลัคนาราศีกุมก็อาจจะไม่ได้แฮปปี้เกี่ยวกับแฟนเราเท่าที่ควรนะคะต้องระวังเรื่องการขัดแย้งการทะเลาะกันบ้างแต่กลางกลางเดือนไปหลังวันที่สิบแปดไปก็จะเบาลงหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะคะเราก็ต้องระวังไว้ก่อนเพราะความอึดอัดความเครียดก็ยังมีอยู่นะคะดาวศุกร์ อยู่ตรงนี้จนถึงวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด ก็จะย้ายวันที่สิบเอ็ดย้ายก็อาจจะเบาบางลงในระดับหนึ่งนะคะทีนี้ สิ่งที่เรามองเห็นคนลัคนาราศีกุมก็คือ คุณต้องระวังความขัดแย้ง ความขัดแย้งอะไรบางอย่างนะคะ ใน เกี่ยวกับหัวหน้างานนะคะหรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือผู้ผู้ใหญ่ในบ้านเราอาจจะมีปัญหา หรือ เราอาจจะ เหมือนกับไม่เข้าใจท่านหรืออะไรเงี้ยหรือรวมทั้งอาจจะปัญหาสุขภาพร่างกายท่านด้วยนะคะก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษ ก็พยายามอย่าไปทะเลาะอย่าไปขัดแย้งกับท่านเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วสิ่งที่มองเห็นอีก ก็คือ การงานของคุณเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความติดขัดบางอย่างได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้แก้ไขแก้ปัญหางานซะนะคะดูแลงานให้ละเอียดหน่อย อย่าให้ผิดพลาดนะคะทำอะไรให้รอบคอบอย่าตัดสินอะไรเร็วบางทีเราฮึกเหิมบางทีเราเชื่อมั่นในตัวเองมากมันก็ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้ต้องระวังนะคะ ด้านอื่นด้านการเงินการทอง การเงินการทองเนี่ยนะคะ ต้องระวังการสร้างหนี้นะคะการสร้างหนี้หรือมีโอกาสที่จะ ซื้ออะไรแล้วก็ผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูนะคะ แล้วก็พิจารณาให้ดีๆก่อน ที่จะทำอะไรนะคะ แล้วเวลาเราทำไปเนี่ย บางทีมันก็จะเป็นหนี้ระยะยาวแต่เราก็ได้สิ่งที่เราพอใจนะคะก็ก็ต้องชั่งใจดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่ง ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนช่วยชี้แนะคนลัคนาราศีกุมนะคะที่เข้ามาฟังในช่อง YouTube ของเราเนี้ยและก็เพจของเราเนี่ยนะคะขอช่วยบอกด้วยนะคะว่าคนลัคนาราศีกุม จะเป็นอย่างไร ขอช่วยแนะนำหน่อยนะคะ คนลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกุมนั้นนะคะเป็นช่วงโอ้ อาจจะผ่าน จุดที่เจ็บปวดหรือ จบอะไรบางอย่างมาก็ได้นะคะคุณนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปแล้วนะคะบางอย่าง แล้วก็ ตอนนี้กำลังฟื้นตัวกำลัง จะเข้าถึงจุดที่มีความสุขความสมบูรณ์มากขึ้นดีขึ้น จะมีโอกาสงานใหม่ๆนะคะหรือว่ามีช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆนะคะขึ้นมา แล้ว เหตุการณ์เนี่ยนะคะมันค่อนข้างที่จะเริ่ม เหมือนฟื้นตัวนะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณเจอเนี่ยคุณอาจจะหนักพอสมควรนะคะ อาจจะเจอคน เขาเรียกว่าคนหักหลังคนแทงข้างหลังหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจบสิ้นอะไรบางอย่าง ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันกำลังฟื้นตัวมันจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี มีคนคอยช่วยเหลือคุณมีคนเมตตานะคะ แต่ยังไว้ใจไม่ได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีใครบางคนที่ ยังปกปิด ความลับอยู่ก็ได้นะคะอาจจะมีความลับหรือไม่เปิดเผยคุณหมดทุกอย่างเนี่ยนะคะเดี๋ยวขออีกสองใบ ให้คุณ ใช้ความคิดตรึกตรองให้มากหน่อย อดทนหน่อยนะคะ สิ่งที่เขาจะบอก อ่าแล้วก็ใบหนึ่ง อ่าเห็นไหมคะถ้าคุณใช้ความคิดให้มากนะคะแล้วก็พิจารณาถี่ถ้วนเนี่ย ความสำเร็จถึงจะมีมานะคะเพราะไพ่ใบจบมันเป็นหกไม้เท้า เป็น Victory Card นะคะก็คือความสำเร็จมีอยู่ แต่มองเห็นแล้วเนี่ยนะคะคุณน่าจะเจอเรื่องราวที่เจ็บๆเหมือนกันเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะ เจอใครทำไม่ดีต่อคุณขึ้นมาเนี่ยนะคะ หรือ คุณอาจจะได้ไปล่วงรู้อะไรเนี่ยนะคะแล้วก็มัน มันทำให้เราเจ็บปวดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ตอนเนี้ย สิ่งดีๆจะเข้ามาละมันจะมีโอกาส เกี่ยวกับงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสแต่อย่าไปไว้ใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังมีไพ่ ที่ยังบ่งบอกว่า ความลับยังมีอยู่เนี่ยนะคะมีการปกปิดมีการทำอะไรซ่อนเร้นลับหลังเราอยู่เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ คุณต้อง ตรึกตรองให้มากไพ่เขาเตือนให้เรา เหมือนกับตั้งสติแล้วก็รอบคอบให้มากก่อนนะคะ ถ้าเรารอบคอบมากเนี่ยนะคะต่อมาก็คือเราจะประสบความสำเร็จนั่นเอง แต่ถ้าเรา เร่งร้อนหรือว่ารีบร้อนในการคิดในการทำอะไร เราก็อาจจะเจอคนหลอกลวงเจอคน ทำอะไร ให้เรา เจ็บปวดอีกครั้งก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะมีไพ่ที่เขาทำอะไรลับหลังเราอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้น ใครที่จะทำงานอะไรใหม่ๆหรือมีแนวโน้มที่จะเจอธุรกิจอะไรใหม่ๆอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรช่วงเนี้ยนะคะ ให้คุณตรึกตรองเพราะคุณก็อาจจะผิดหวังมาก่อนอาจจะล้มเหลวมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ และคุณยังคิดจะทำอะไรบุ่มบามเนี่ยอย่าคิดนะคะต้องเที่ยวนี้ต้องรอบคอบสองเท่านะคะ มันถึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากเบื้องบนสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ